บริษัท ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ขจัดควันดำ ประหยัดเชื้อเพลิง เสริมประสิทธิภาพรถยนต์ ดูแลรถที่ท่านรัก ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ซันซอย
กับสมาชิกผู้ใช้รถ HONDA CR-V นะคะ กับรถที่มีอาการเกียร์กระตุก
อ่าโอเค ทดสอบนะครับ Honda CR-V ตัวนี้เป็น Gen หนึ่งนะครับ เปิดไฟหน้า เปิดแอร์ นี่รอบเครื่องมานะฮะ มีอาการสั่นนะครับ หลังจากที่แอร์ทำงานก็มีอาการโหลดนะครับ
อืม อืม
เหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยหลัง เข้าเกียร์ถอยหลัง
อืม
รอบเครื่องเหลือเท่าไหร่ แปดร้อยเก้าร้อย แปดร้อยเก้าร้อยก็ยังอยู่ในเกณฑ์
อืม ครับ
นะครับ เกียร์ว่าง เกียร์เดินหน้า เข้าแล้ว ได้ยินเสียง
ครับ
เกียร์ว่าง เกียร์เดินหน้า มีการจับสองจังหวะนะฮะที่เกียร์เดินหน้าครับ เกียร์ว่าง ถอยหลัง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบนะครับ โอเค
อืม
สวัสดีครับ เช้าวันนี้วันอะไรฮะ เช้าวันจันทร์นะฮะ ที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ก็ต้อนรับสมาชิกนะครับ Honda ก็อาการเดิมๆโรคเดิมๆนะครับ ก็คือในเรื่องของปัญหาในเรื่องของอาการเกียร์กระตุก เกียร์วืด เกียร์ไม่เข้า เข้าสองจังหวะ เกียร์รำวง อะไรต่างๆนะครับ ก็อยู่ใน Honda นะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของ Honda CR-V Gen หนึ่ง นะครับ หลายๆคลิปนะฮะที่ผมพูดไปก็คือในเรื่องของรถ Honda นะครับ จะมี สาม รุ่นที่เกิดปัญหาและควรต้องรีบดูแลให้เร็วที่สุดนะครับ ก็มีในส่วนของ Honda เอฟ ดี นางฟ้านะครับ Civic เอฟ
อืมครับ
ดี นางฟ้านะฮะ CR-V ตั้งแต่
ครับ
Gen หนึ่ง จนถึง Gen ปัจจุบันนะครับ แล้วก็รวมถึงใน
อืม
Honda Accord นะครับ ตั้งแต่ จี เจ็ด ขึ้นไปเลยนะครับ ที่มีอาการแล้วต้องรีบดูแลนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้เนิ่นนานนะครับ การแก้ปัญหานะครับจะทำได้ยากขึ้น
อ
นะครับ อาจจะต้องถึง
ืม
ในจุดถึงขั้น overhaul เกียร์เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ไม่จะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นที่ผมกล่าวไป หรือว่ารถที่ท่านใช้อยู่นะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ การตรวจสอบในเรื่องของระบบเครื่องยนต์ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของรถ Honda CR-V กันดีกว่านะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อทักษิณครับ
เดินทางมาจาก
สระบุรีครับ
สระบุรีมาถึงกี่โมงเนี่ย
ครับผม เจ็ดโมงเช้าเลยครับ
เจ็ดโมงเช้า
<laughs> ครับ
ดับเครื่องนะครับเจ็ดโมงเช้าเลยก็รอเรามาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะก็
อ๋อ ครับ
หลังจากนั้นนะครับนำรถมาตรวจสอบวันนี้รถอาการเป็นไงบ้างครับเฮีย
อ๋อมีอาการเกียร์กระตุกช่วงประมาณสักแปดสิบเก้าสิบอะครับ
ครับ
ครับ
เป็นช่วงระหว่างเกียร์อะไรฮะ หรือเป็นตั้งแต่
อ่าอยู่อยู่ที่ความเร็วความเร็วประมาณเก้าสิบเป็นตลอดครับ
เก้าสิบ เป็นตลอด
ครับเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยร้อยสิบครับแล้วก็ร้อยยี่สิบไม่กระตุกแล้วครับ
นะครับ อ่า ครับ เป็นมานานหรือยัง
ประมาณสักสองอาทิตย์แล้วครับ
สองอาทิตย์แล้วนะครับ
ครับ
คันนี้นะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาแล้ว
ครับเปลี่ยนมาแล้วครับ
ตอนนี้ก็ใช้น้ำมันเกียร์ที่เปลี่ยนมา หมื่นเก้าพัน กิโลใช่ไหมฮะ ที่แจ้งไว้
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือน้ำมันเกียร์นะครับที่เปลี่ยนมาแล้วเราก็ใช้มา
ครับ
หมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะครับ เกือบ สองหมื่น คือสี
อืม
สีคือเข้มมากนะครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นก็โอเลี้ยงแล้วนะครับดีนะฮะ
อ๋อครับ
ยังไม่เป็นโอวัลติน นะครับ ถ้าเป็นโอวัลตินคือมันจะเข้มแล้วก็จะข้นมากนะครับ
อืม อ๋อ
คราวนี้นะครับ เกียร์อย่างที่ผมบอก สามรุ่นที่ต้องทำใจ
ครับ
นะครับ แต่ เราจะทำเบื้องต้นก่อนที่จะถึงจุดใหญ่นะครับวันนี้ต้องทำการ
ใช่อ๋อ
flushing
ครับ
นะครับ ในระบบเกียร์ Honda CR-V คันนี้ แต่ก่อนที่จะทำไปถึงจุดนั้นนะครับ เราต้องตรวจสอบในเรื่องของระบบเครื่องยนต์เกียร์นะครับ
อืม
แล้วทดสอบการวิ่งก่อนก่อนที่จะลงมือในการแก้ไขนะครับสารเสริมประสิทธิภาพวันนี้
อืม
เดี๋ยวจะดูซิว่าเกียร์ที่มีอาการลักษณะแบบนี้ สารเสริมประสิทธิภาพเนี่ยจะเอาอยู่ไหม
อ๋อครับครับผม
นะ
ครับ
รู้จักใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ไงครับ
อ๋อผมดูในเว็บอะครับเห็นในลงใน YouTube อยู่
อ่า
ครับผมก็เลยโทรมาติดต่อ
ครับ โทรมาติดต่อ โทรมาเมื่อวาน
ครับ ใช่ครับ
โทรมาเมื่อวาน อาจารย์ใหญ่น่าจะรับสายเอง
อ่า ไม่อ่าฟอนแมนฟอนแมนรับไอ้คน
หรือว่าทีมช่าง อ๋อครับ ก็จะมีทีมช่างนะครับที่จะ
ครับ อ่าครับครับครับ
ให้คำปรึกษาด้วยนะครับรับโทรศัพท์ด้วยนะครับก็
ครับ แล้วก็แนะนำเส้นทางด้วยครับ <laughs> ครับ
แนะนำเส้นทางด้วย นะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับ
เอ่อ
Honda CR-V Gen หนึ่ง คันนี้นะครับว่า
อืม
อาการที่วิ่งประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วมีอาการกระตุกเนี่ย กระตุกยังไงนะครับ เราแก้ไขแล้วเนี่ยวิ่ง เก้าสิบ เนี่ยจะมีอาการนั้นเกิดขึ้นต่ออีกหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาติดตามครับ
อืม
สำหรับ Honda CR-V คันนี้นะคะ จะต้องทำการ flushing น้ำมันเกียร์นะคะ เติมน้ำยาล้างระบบเกียร์นะคะ ผลิตภัณฑ์จากสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ เพื่อช่วยชะล้างสนิมและเขม่าทำให้ระบบเกียร์สะอาด ยืดอายุการใช้งานของเกียร์ สำหรับ Honda CR-V คันนี้นะคะ เป็นการขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ จึงใช้แม่แรงยกทั้งหมด สี่ ล้อนะคะ เพื่อเข้าเกียร์ D ฟรีล้อนะคะ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้น้ำยานะคะ เข้าไปทำความสะอาดระบบเกียร์นะคะ ยืดอายุการใช้งานนะคะ จากนั้นนะคะทำการต่อสายออยเกียร์กับเครื่อง flushing เอ ที เอฟ นะคะ เพื่อดึงน้ำมันเก่าออกมานะคะ แล้วก็เบนน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปแทนที่นะคะ ประโยชน์ของการ flushing น้ำมันเกียร์นะคะ น้ำมันเกียร์สังเคราะห์จะเข้าไปอยู่ในระบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอและความเสียหายของเกียร์ ยืดอายุการทำงานของเกียร์ ทำให้เกียร์ทำงานดีขึ้น นิ่มนวล แม่นยำ เกียร์เบาเข้า smooth จังหวะการขับขี่ดีขึ้น หลังทำการ flushing น้ำมันเกียร์นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ คือผลิตภัณฑ์จากสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ สารเคลือบเกียร์ออโต้นะคะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของเกียร์นะคะ ช่วยแก้อาการเกียร์กระตุก เกียร์ไม่เข้า เกียร์วืดนะคะ ตรวจเช็คความเรียบร้อยของระบบเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปทดสอบขับขี่กันค่ะ
ทดสอบนะครับ CR-V Gen หนึ่งนะครับที่มี อาการนะครับในช่วงรอบเครื่องยนต์นะครับความเร็วที่เก้าสิบนะครับมีอาการสั่น นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของรถก่อนดีกว่านะครับก่อนหน้านี้เป็นยังไงครับอาการ
อ๋อ ปกติถ้าวิ่งประมาณแปดสิบห้าเก้าสิบหนึ่งร้อยเนี่ยเกียร์จะมีอาการกระตุกมากเลยครับ
ครับ กระตุกกระตุกลักษณะแบบไหนฮะ
กระตุกแบบเป็นคลื่นแบบตึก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 ไปเรื่อยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับเป็นมานานหรือยังครับตรงนี้
ประมาณสองอาทิตย์นะครับ
สองอาทิตย์
ครับ
นะครับเลยมาใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับผม
นะครับก่อนที่จะทำการแก้ไขนะครับในเรื่องของรถยนต์นะครับให้ต้องมีช่างนะครับทดสอบเมื่อเช้าทดสอบการขับขี่ CR-V Gen หนึ่งอันนี้เป็นไงบ้างอาจารย์ปอง
ก็มีอาการกระตุกครับเหมือนเหมือนคล้ายๆว่าเราเหยียบคลัตช์ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะเหมือนเราเหยียบคลัตช์เหยียบปล่อยเหยียบปล่อยจะกระตุกไปตลอด
ครับ คือไม่จับอ่ะนะ
ซึ่งอ่า ใช่เหมือนเหมือนจับปล่อยจับปล่อย
อ๋อ จับปล่อย
ครับแล้วก็
ครับ
เวลาเรากระแทกคันเร่งเนี่ยเหมือนวืดลื่น
มันบืดไปเลยไม่จับ
ใช่ครับ
ไม่จับ นะครับตอนนี้เราวิ่งทดสอบก็คือรอบที่เก้าสิบนะครับก็อาการนี้ไม่มีแล้วแต่เราให้เจ้าของรถพูดดีกว่านะครับตอนนี้มาทดสอบอันนี้เป็นรอบที่สองนะครับเนี่ย
ครับ
นะครับเป็นรอบที่สองแล้วรอบแรกมากับผมเนาะรอบที่สองเอาอาจารย์ช่างที่เทสรถคันนี้มาด้วยนะครับตอนนี้อาการเป็นไงบ้างครับ
อืม ก็ ปกติแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> จากความรู้สึกเลยครับที่ขับมาลองขับมากินนะครับ
ครับ
อืม
เมื่อเมื่อสักครู่ลองลองขับมาระยะ ระยะหนึ่ง
ครับ
นะครับอาการที่กระตุกลักษณะแบบนั้นนี่ยังมีอยู่ไหมฮะ
ที่ลองขับแล้วไม่ไม่มีนะครับ
ไม่มี
ครับผม
นะครับแปลว่าอาการตรงนี้ก็คือหายไป
ครับ
นะครับหายไปนะครับแต่ก็ยังเป็นจุดหนึ่งที่ยังต้องตรวจสอบกันกันต่อ
ครับครับ
นะครับต้องต้องดูแลกันต่อนะครับเพราะว่ารถมีอาการลักษณะในระบบเกียร์จับปล่อยนี้เราต้องดูในเรื่องของระบบโอริงแต่ถ้าเกิดว่าทำการ flushing คือทำความสะอาดภายในระบบเกียร์แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็เดนน้ำมันเกียร์เก่าชุดเดิมออกนำน้ำมันเกียร์ใหม่ใส่เข้าไปใส่สารเสริมประสิทธิภาพนะครับของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งเข้าไปแล้วเนี่ย นะครับต้องมาดูว่าอาการนี้ยังอยู่ไหมถ้าอาการนี้ยังอยู่นะครับแปลว่าในในส่วนอื่นแล้วใช่ไหมอาจารย์บอก
ใช่ครับ
นะครับในส่วนอื่นแล้วแต่อันนี้ว่าการแก้ไขลักษณะนี้คือเป็นการแก้ไขเบื้องต้น
ใช่ครับ
นะครับเป็นการแก้ไขเบื้องต้น
ประหยัดค่าใช้จ่าย
ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับตรงนี้เท่าที่ ประเมินกันคร่าวๆนะครับ น่าจะในชุดของระบบสมองเกียร์ก็คือ O-ring
ใช่ครับ
น่าจะเกิดปัญหา
มีการรั่ว
นะครับ มีการรั่วนะครับ ตอนนี้ก็นำน้ำมันเกียร์ชุดใหม่เข้าไป flushing สิ่งสกปรกออก ใส่สารเสริมประสิทธิภาพเข้าไปนะครับ อาการดีขึ้น อาการกระตุก
ครับตอนนี้ประมาณ
แทบ แทบไม่ไม่ไม่รู้สึกเลยนะไม่มีแล้ว
เก้าสิบ เก้าสิบร้อยได้
นะครับ รอบแรกที่ผมที่ที่ที่ผมขับเองก็ยังมีอาการตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้คุณอาขับ นะครับ ก็อาการเริ่มเริ่มดีขึ้น
อ๋อ
อันนี้ตอนนี้ก็ให้ช่างที่ test รถรอบแรกมา ตอนนี้อาการเปลี่ยนไปเลยนะครับ คืออาการตึ๊ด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 นะครับ ที่จับปล่อยจับปล่อยก็คือแทบจะไม่ไม่ไม่ปรากฏให้เห็นเลยนะครับ ไม่ปรากฏให้รู้สึกเลยนะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็ทดสอบกันนะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ เรา จะทดสอบนะครับ ทั้ง before และ after นะครับ คือก่อนทำเป็นอย่างไรนะครับ หลังทำหลังจากแก้อาการแล้วนะครับ แก้ปัญหาแล้วนี่รถมีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ต้องรบกวนนิดนึง
ครับ
<laughs> อาการนี้ ถึงยังไม่หายขาด แต่ก็หายอย่างชัดเจน
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ต่างแตกต่างครับ
ใช่ครับ
แตกต่าง
อ่าแตกต่างก่อน
แตกต่างเลย
ตอนที่มามากเลยครับ
ครับ
<laughs> อืม
ตอนแรกก็กะว่าจะไปยกเกียร์แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เกียร์ลูกนี้ก็เคยยกมาแล้วด้วยนะครับก็มาปรับปรุงดูแลในระบบภายใน
<laughs> ครับ
นะครับ ตัดสินใจมาใหญ่ยนต์นี้ตัดสินใจยากไหมครับ
อืมไม่ไม่ยากเลยครับ
นะครับเพราะหลายท่านเห็นว่าจะมาใหญ่ยนต์นี่คือต้องตัดสินใจเอ๊ะจะไปแล้วเนี่ยจะเสียเงินเยอะไหม
ไม่
จะทำแล้วจบไหมหายไหม
เพราะบางบางบางท่านเขาเจอแบบเหมือนว่า
เจอมา
ซ่อมมายิบย่อยครับพอซ่อมยิบย่อยแล้วเราจะไปสักที่หนึ่งเงี้ย
อ่า
ก็ต้องต้องคิดหนักละเพราะว่าใช่
คิดหนักนะ เพราะว่ากลายเป็นว่ายอดเงินอีกก้อนหนึ่งที่ไปเนี่ยไม่รู้จะจบหรือเปล่า
จะจะจะจบหรือเปล่า
นะครับจะจบหรือเปล่าก็เจอกันมาแบบนี้นะครับ
อืม
ก็เลยต้องสอบถามว่าตัดสินใจยากไหมมาใหญ่ยนต์จูนนิ่ง นะครับ วันนี้มาเห็นการทำงานเป็นไงบ้างครับ
การทำงาน ก็เป็นระบบ มีระบบมีขั้นตอนดีครับ
วันนี้ก็เดินชมอู่ วันนี้ผมพาเที่ยวอู่
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับอู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
โอ้โหใหญ่มากครับ
นะฮะรถก็จอดรอนะครับ
ครับ
ในเรื่องของอะไรรอซ่อมหลายคันอยู่ นะครับ ก็ฝากนะครับ รบกวนฝากถึงสมาชิกที่ใช้ CR-V นะฮะที่มีอาการลักษณะแบบนี้ นะครับ ควรจะต้องทำอย่างไรนะครับ
ครับ สำหรับผู้ที่ใช้ CR-V รุ่น จี หนึ่ง นะครับถ้ามีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับ มาที่สอใหญ่ยานยนต์จบเลยครับ
จบเลยครับ
ครับ
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
เอาแบบสั้นๆเลยนะฮะ
เออครับผม
ช่างเราถึงกับสะดุ้งโหยงเลยนะฮะ
เอ อ
เพราะว่า
เออ
ถ้าพูดแบบนี้นี่คือแรงกดดันอยู่กับช่างหมดเลยนะ นะครับก็
ต้องต้องจบไหม
อ่า
ต้องจบแล้วใช่ไหมฮะ
เออ
นะครับก็หน้าที่ของพวกเราครับทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราก็จะดูแลรถของท่านสมาชิกนะครับให้ดีที่สุดนะครับรถมีอาการอย่างไรเป็นอย่างไรนะครับก็สามารถโทรมาปรึกษาที่สใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับเพื่ออ่าเป็นข้อมูลในการแก้ไขนะครับหรือว่าจะเดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับก็ฝากนิดนึงนะครับขอให้มาแต่เช้านะครับเพราะว่าเราจะได้จัดคิวแก้ไขนะครับแล้วจะทำให้ท่านนะครับสามารถกลับได้ภายในวันเดียวนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับอาการรถด้วยนะครับหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับต้องอยู่กับอาการรถด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด
อ่า
Subscribe สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel นะครับฝากในเรื่องของผลิตภัณฑ์ ไลน์ แอดนะครับถ้าสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์จะนำผลิตภัณฑ์เข้าไปตรวจไปดูแลในรถของท่านก็สามารถนะครับเข้าไปที่ ไลน์ แอดสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับอยากจะพูดคุยกับอาจารย์ใหญ่นะครับผ่านแชทนะครับผ่านทาง Messenger นะครับทาง Facebook ก็สามารถเข้าไปที่ Facebook นะครับธงชัยเจริญสุขได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับก็ ยิ้มยิ้มกลับบ้านนะครับกับ Honda CR-V จี หนึ่ง นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel ครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์ของสใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากล จึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป